สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมูแล้วเฮง ท่านที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเคล็ดลับเสริมดวง หมูแล้วเฮงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดปีหมูหรือว่า ปีกุนนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในปีกุนหรือว่าปีหมูค่ะ ในปี หกเจ็ด นี้ ถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อย และต้องขยันอดทนเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีโชคดีในเรื่องของสุขภาพร่างกาย การได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่และคนรอบข้างด้วยนะคะ ทีนี้เรามาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูกันหน่อยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอแนะนำให้หาโอกาสไปปฏิบัติธรรม ถือศีลแปด รวมถึงไปสักการะท้าวเวสสุวรรณ ช่วยปัดเป่าอุปสรรคต่างๆ ที่ติดขัดให้ได้คลี่คลายลงไป เพื่อให้จิตใจมีความหนักแน่น ฝึกการดูอารมณ์ ระมัดระวัง แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษ รวมทั้งวิธีคิด วิธีตัดสินใจ เหล่านี้จะทำให้ท่านรอดพ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปได้อย่างง่ายดายและก็สวยงามด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเคล็ดลับอันนี้ไม่ยากจนเกินที่จะทำค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคนเกิดปีกุนหรือว่าปีหมู พยายามปฏิบัติตามนี้ให้ได้ รับรองว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงดีไม่มีเหงาอย่างแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือการเปิดเคล็ดลับสวรรค์หมู่แล้วเฮงสำหรับท่านที่เกิดปีกุนหรือว่าปีหมูค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ